แกงใส่ผักขากับผักขะแยงหอมๆเลย สวัสดีค่ะ มาพ้อกันอีกแล้วกับอีสาน family กินแบบบ้านๆมื้อนี้สิมาพากินอาหารบ้านๆคือเก่าจ้ะพี่น้องจ้ะเป็นแกงหน่อไม้แกงหน่อไม้ฮ้อนๆเลยเนาะจ้ะนะควนห้วยห้วยแกงใส่ผักขาเนาะจ้ะพี่น้องจ้ะใส่น้ำยานางขุ่นๆเลยเนาะจ้ะ พุ่นน่ะผักขา อืมเป็นตาแซ่บคักบาดนี้ ผักกะสิมีนี่ล่ะค่ะ อันนี้คือ ยอด ยอดบักลิ้นไม้อ่อนเนาะจ้ะพี่น้องจ้ะ แล้วก็มีผักอีเลิศแล้วก็มีบักเขือนี่แหละ ผักมีซ้ำนี่แหละจ้ะพี่น้องจ้ะเมื่อคืนฝนตกเมื่อคืนอากาศก็เย็นๆก็เลยคิดอยากกินสดฮ้อนๆเนาะค่ะเป็นแกงหน่อไม้แกงแบบบ้านๆแกงใส่ผักขาใส่ผักขะแยงเนาะค่ะพี่น้องคะก็ได้ใส่ลูกโดดลงไปพร้อม หอมๆแซ่บๆน้ำยานางขุ่นๆเลยเนาะค่ะ ดูที่ละพุ่น สีน้ำเป็นตาแซ่บเนี่ย ยังฮ้อนๆอยู่เลยเด้อค่ะนี่ มาบาดนี้ มาลงมือกันเลยแซ่บๆนำกันเลยค่ะพี่น้องค่ะ ลุยเลยเนาะค่ะ คำแรกก็สิเนี่ยสดเอาเลยเนาะ อยากแล้วค่ะหิวแห้งแล้วคืดอยากค่ะพี่น้องคะเบิ่งทีละเอา ยุง ยุงก็มีบาดนี้ อือหือ นัวค่ะพี่น้องคะ อืม ผักอีเลิศ หรือว่าใบนางเลิศเนาะจ้ะ เอิดมันมวนๆเนี่ย อืม กรอบมาก อืมยังหอนๆอยู่เลยค่ะ อืม หวานหวาน เป็นแกงหน่อไม้สดเนาะจ้ะ แกงอัน สับมาใหม่ๆแล้วเอามาแกงนี่จะแซ่บเนาะเบิ่งผักขาติล่ะ แกงใส่ผักขากับผักขะแยงหอมๆเลย บ่มีหน่วย เอาหยอดมากินกับ หวานแฮง เมื่อคืนฝนตกเมื่อคืน ลิ่น ตื่นเช้ามาอากาศก็เลยเย็นๆคิดอยากสดร้อนๆมัน อืม เสียงไก่ ใส่ลูกโดดไปพร้อม อืม บินขึ้นกกม่วง ไก่หาหม่องไข่ ใส่บวบนำ อืม แซ่บ บ่ได้ใส่ข้าวเบื่อเด้อจ้ะ บ่มัก มักแบบนี้เนาะจ้ะแต่ว่าใส่น้ำยานางขุ่นๆเนาะ อืมแซ่บ ตอนนี้ก็บ่แดดจ้ะ ครึ้ม เป็นคือจั่งฝนจะตกมาอีก ลูกโดด พริกบ้าน ผักขะแยง มักผักหยังก็ใส่ลงไปได้เลยเนาะจ้ะ อืม หอม ยังบ่ทันเซาร้อนเลย ลูกโดด อืม เหงื่อแตกเหงื่อแตกเลยบัด เมื่อละบันพี่น้องคะ อิ่มละบัน อิ่มแห้งพร้อม นั่นล่ะค่ะสำหรับเมนูอาหารบ้านๆเนาะค่ะเป็นแกงหน่อไม้แกงใส่น้ำยานางขุ่นๆเนาะค่ะพี่น้องคะบ่ใส่ข้าวเบื่อค่ะจะใส่แบบน้ำยานางเข้มข้นเลยเนาะค่ะมักแนวเนี่ยค่ะบ่มักแบบใส่ข้าวเบื่อเนาะค่ะพี่น้องคะก็สิขอจบคลิปลงแล้วค่ะขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องที่ให้เกียรติเข้ามาติดตามและรับชมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะคะเพื่อเป็นกำลังใจกับช่องน้อยๆได้เฮ็ดคลิปต่อไปเนาะค่ะพี่น้องคะขอขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกการติดตามเด้อค่ะพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะขอบพระคุณมากค่ะ